กว่าที่ผมจะเดินทางมาสู่จุดนี้ได้ จุดที่มีคนคอยให้กำลังใจ คอย support เสียงตอบรับที่ดี ได้รับโอกาสต่างๆมากมาย ทุกสิ่งมีจุดเริ่มต้นครับ เมื่อชีวิตจริงของนักแสดงไม่ได้มาง่ายๆอย่างที่คิด ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ เริ่มต้นในเส้นทางจากคำว่าเด็กใหม่ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ซึ่งบางคนมองว่าเราไม่น่าจะทำได้ในเส้นทางนี้ จะไปรอดหรือเปล่า เดี๋ยวก็หายไป เราจึงต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้จากการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆที่เข้ามา และที่สำคัญ ผมไม่หยุดที่จะพัฒนา จนวันนี้ผมสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าผมทำได้ และอีกหนึ่งแรงผลักดันของผมก็คือแฟนคลับ ที่ทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะต่อสู้ต่อไปโดยที่ไม่ยอมแพ้ ความทุ่มเทกับการพัฒนาตัวเอง เป็นสองสิ่งที่ผมเชื่อว่าถ้าหากตั้งใจทำอะไรแล้ว โฟกัสกับสิ่งนั้น หมั่นฝึกฝน จะเหนื่อยแค่ไหน ความสำเร็จก็ไม่ไกลเกินไป อย่างคำว่านักแสดง ผมอยากเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่ดารา เพราะในแต่ละบทบาทที่ได้มาถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆ ความสามารถที่ดีมันต้องมาจากทั้งภายในและภายนอกครับ เส้นทางสู่การเป็นนักแสดงที่ดี ไม่ได้มีคำว่าง่ายเลย เราจะต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อต้อนรับทุกโอกาสและความท้าทายที่จะวิ่งเข้ามาหาเรา ไม่ว่าเส้นทางจะยาวแค่ไหน จะต้องเจอแรงกดดันอีกกี่ครั้ง ผมก็พร้อมไปกับ partner คู่ใจของผม HAVAL H6 เตรียมตัวให้พร้อมแล้วออกไปพิชิตเส้นทางสู่ความฝันกับผม พิสูจน์ตัวเองให้กลายเป็นที่ยอมรับในสังคม อย่างที่ HAVAL H6 ที่ปัจจุบันได้กลายเป็นที่ยอมรับในทั่วโลก เพราะฉะนั้นการที่มีเพื่อนร่วมทางที่เป็น partner ที่ดีกับผมได้อย่าง HAVAL H6 ตัวนี้ ก็ทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจและก็ปลอดภัยในทุกๆวันตลอดเส้นทางสู่การเป็น Dual Champion จากทั้งสองบทบาทในชีวิต ผมก็ยังไม่เคยหยุดยั้งที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ต้องมีสักวันที่ความสำเร็จจะเป็นของเรา สุดท้ายแล้ว เราจะรู้สึกขอบคุณในความพยายามทุกๆฝีก้าวและการเลือกตัดสินใจของตัวเราเอง นี่ก็คือสิ่งที่ผมเลือกให้กับตัวเอง เส้นทางสู่ความเป็นแชมป์นักสู้ของผม